เออคิด
เปิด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 
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว what the fuck มึงจะซ้อนทำมอมึงเอาสองชั้น
ชั้นหนึ่งจะไป
ไอ้มีเก้าพันวะ ใครอยากได้อะไรไหมบอกได้
เอาแวนดอลมาหน่อย
ไม่ซื้อให้สัตว์ ยอกยอกยอก ไม่เป็นไร
แล้วทำไมไปอยู่กันตรงนี้เยอะกันอย่างนี้ล่ะครับเนี่ย
มันปิด minimap กูวะเอ้ยอะไรเนี่ย
お前はもう死んでいる。何？
เอ้ยมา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 โอ้ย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 เชี่ยกูกลับตาย ขอเลือดขอเลือดขอเลือดครับขอเลือดครับขอดูหน่อยขอดูหน่อย ไม่มี skill blink แบบมึงไอ้สัส
One enemy remaining.
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไปโอเคจัดไป
ตัวเดียวอยู่ข้างบน
Last player standing.
ตัวพิษอยู่ข้างบน
โอเคกูมาการตรงนี้กูมาการตรงนี้
ไปปิดประตูนี้ก่อนปิดประตู
มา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 เรามาจู้กันหน่อยมาเรามาละครอินเดีย อ่ะอาจารย์เออาจารย์เออาจารย์เอ
มันบิงไม่ได้มันบิงไม่ได้ตอนนี้มันไม่มีบิง
อาจารย์เออาจารย์โอ้ยโอ้ยพ่อมึง
โอ้โหอาห้าจะเอ๋อาห้าจะเอ๋ จะเอ๋ไม่ละมึง
ขอโทษครับ
A few moments later.
ดูว่า
ปล่อยมันไปไอ้เหี้ย เอ เอฟ เค ไม่ เอ เอฟ เค ค่าเท่ากัน
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเชื่ออะไรนะ เชื่อแม่ง
โอ้เต็มเลย
โอ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้มัน
แล้วจะไปตายกันทำไมอ่ะเพื่อนจะไปช่วยเรายิงทำไม
โอ้ยเชื่อเชื่อกูโดนละ
เอาคือ
มา กูเดี๋ยวกูเปิดให้ไป เอ็ม พี เอส เอ็ม พี เอส กูเชื่อ เอส อะ
นี่มีตัวอ้อมหลังมา
เอ้ยเตเตเตมาวางดิ
มีโอ้โหอ๋อบอมอยู่ที่กูอีกสัตว์มันอยู่ที่กูได้ไงเนี่ย มีตัวอ้อมหลังอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเตอาร์มตามมาดิฮัลโหลอาร์ม
โอ้อยู่ข้างบน
ไม่อ้อมหลังมาตัวเดียวอ้อมหลังตัวเดียว
ใช่ใช่
อ้อมตัวเดียวตัวเดียว
บอกมึง
One enemy remaining.
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ที่เราเมื่อกี้
โอเคโอเคโอเคไปวางบีแม่งเลย
Thirty seconds left.
กูเชื่อไม่ทันว่ะต้องต้องต้องลุยไหม
ทันไหม บุกเลย
แม่งเลย
ลุยเลย
มา
สวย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 
เอสเอาดิเอาดิเอาดิ ตัด เออไง
เสียงเสียงหัวเราะมึงกูเหนื่อยกับเสียงหัวเราะมึงเมื่อกี้
หัวเราะอะไร
กูไม่น่า กูไม่น่าซื้อปืนให้เพื่อนอ่ะ
เสียงไอ้นั้นอะ
ความรู้สึก ไอ้เจ้าเนดีกว่าใครใคร
หลบไว้หลบไว้อามหลบไว้
เลเซอร์บีม มาดิครับ เอ้ ปิ๊งมาล่อเธอ เฮ้ยอะไรอันนั้นของมึงใช่ไหม
อืม
เฮ้ย
เอ้ยเข้าทางท่อ
โอ้ยโอ้ยเกือบเฮ้ย นี่ healing ก่อน healing ก่อนอ่า
เห็นไหมกดกดไปแล้วใช่ไหมกดคิว
เออเริ่มเริ่มเริ่ม
กูฮิวให้ไอ้สัตว์เมื่อกี้
Enemy remaining.
โอ้โห
ใช่เหรอ
นั่นนี่เออกูฮิวให้เมื่อกี้
เอาไอ้สัตว์โซ่โอ้ยเหี้ยไม่ถูกดูดไม่ทัน เฮ้ย ไม่ตายสิครับ ตายคิด
เปิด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 โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยว what the fuck มึงจะซ้อนทำมอมึงเอาสองชั้น
ชั้นหนึ่งจะมีชั้นสอง
ไม่ชั้นสามอีกกูเลิกเล่น เฮ้ยลงน้ำมามันลงน้ำมา
มีมีด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
มันอยู่ในมันอยู่
มัน
A main มันอยู่ A main มันอยู่
มันลงน้ำมามันลงน้ำมา
มันลงน้ำมามันขึ้นท่อมา
อ่ารู้อยู่รู้อยู่
เดี๋ยวไปวางเดี๋ยวไปวางเดี๋ยวไป
Thirty seconds left.
มา เอ เอส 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 มาดิครับก็มาดิครับไอ้สัส
จะบอกว่าสองตัวตรงนั้นนะถ้าอาร์มดู
ใช่ใช่
A few moments later.
เนี่ยสัตว์
ไอ้ไอ้อาร์มแท็บไปเลยสอง
สองตัว
ตัวเมื่อกี้หน้าบ้าน
Last player standing.
มาไอ้เหี้ยมันปิดมันปิด
ทิว
เข้าทางนู้นเข้าทางนู้น
ปิดได้ด้วยเหรอวะ
ปิดได้
ปิดได้
ทิวทิวด้านซ้าย
มาดิครับกูวอลแฮกไอสัตว์ล้อเล่น จงมองดวงจันทร์
คืออะไรวะ
ขึ้นมามีตัวขึ้นมา
ด้านหลัง
โอ้ยเชื่อเชื่อเชื่อ เออขอเถอะ
One enemy remaining.
สวยทิว
Thirty seconds left.
bomb drop bomb drop รอเลย
เข้ามาสิ
ยิงปัง
โอ้
<laughs> โอ้ไม่จอด ไป เอ้ยกูรอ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 
ด้านไง
ว่า
เกิด ขอโทษครับ
หมดเวลาแล้วชนะไม่ใช่เหรออ๋อเออว่ะลืมทิวตายเฮีย
เออกูตาย หลังนี้
ข้างบน
ทิวกูดูให้ทิว
ข้างหลัง
ก็มาดิครับ
สวยพี่ทิว
เอ้ ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยก็มาดิครับ
One enemy remaining.
รถฟิวอยู่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
หนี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 ไม่ทันละ
ดีแล้วครับผม โกยโกยเอ้ยเจอแล้ว
เอ้ยมาละ
ขอขอเออ
Run.
เอาเว้ยเอาเว้ย ไม่ตาย
Player standing.
เออ เออเต็มหน้ากูเลยสัตว์ เฮ้ยกูจะแบบจะคัดสวยๆรอๆหน่อยอะไรวะเนี่ย
เย้ย
ปีมันเต็มเลยวะน่าจะสองตัว โอ้ยเชี่ยโดนแฟดอีกแล้ว เอากูเปิดอันเตะแล้วกูเปิดอันเตะแล้วกูจะบุกแล้ว มา
โลแล้วทิว
โอ้โดนสไนสไนนี้เลยเหรอ
มาดิครับมาดิครับเข้ามาดิครับ ผมเอาไว้
โอ้เยอะจัด
มาดิครับมาดิครับ
เยอะจัดอ่ะ คือรีบฆ่าก่อนเพื่อนจะฆ่าจะได้เอส
มา มามามาก็มาดิครับไอ้เหี้ยใคร มาก็มาดิครับก็มา
เอ็ดเฉยว่ะ
ก็มาดิ